สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านทุกผู้คนเอ่อวันนี้ก็มีการพัฒนาชุมชนนะครับ ของหมู่สามตำบลท่าแดง เนี่ยก็เลยคือ ชาวบ้าน ก็เลยระดม คนมาทำความสะอาด ถนน สองฝั่งทางเนี่ยถนนสายหลัก พัฒนาหมู่บ้าน ก่อนจะ อ่าเพราะว่าหน้าฤดูฝนนี้หญ้ารก ข้างทาง หญ้ารกมากๆเลยเนี่ย ก็เลย ออกระดม แรงร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้านมาทำงานกัน นี่คือก็เลย หนึ่งในนั้นก็คือแอดมินของเพจนี้นะ ที่ถ่ายรูปนี้เนี่ยนี่มาร่วมงานร่วมแรงร่วมใจเขา ของชาวบ้าน นี่คือแยกกันสองกลุ่ม กลุ่มนี้อยู่นี่แล้วกลุ่มหนึ่งอยู่ซอยไหนมีสองกลุ่มก็เลยซีดูน้อยเลย แต่มาทำงานกันเยอะอืม อืม ก็จะประมาณนี้ ถนนบรรยากาศฝนตกน้อยๆรถก็สัญจรไปมาเรื่อยๆคนก็ทำงานหมดเลยนะ ชาวบ้าน ทำงานกัน รถก็วิ่งไปมาเยอะ จะประมาณ นี่ทางที่นี่ทางหลักขึ้นเกียน ทางที่นี่ก็ขึ้นเกียนกันเนี่ย ขึ้นเกียนทางเราหมดนะขึ้นเขา เขามุดฝนลึกฝนตกอย่างนี้ก็ฝนตกเรียนบนถนนดำหมดเปียกหมดแล้วคนไทยก็เปียก นี่นี่ ชาวบ้านที่มาร่วมแรงใส่ใจ คนละไม้ละมือ พัฒนาหมู่บ้าน ก็เลย ขออนุญาตถ่ายทำ ทำเป็นคลิป เรียวลง นี่ถนนเส้นหลักออกมาเพื่อหลบไฟขึ้นไปเทียนขึ้นไป ขนวงไปเทียนท่าเราผ่านเส้นนี้ ถ้าสัญจรไปมาคนผ่านเยอะเส้นนี้ นะครับ นี่คืองานร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านหมู่สาม ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัด ไม่ได้ระดมทุนระดมแรงกันออกมาใครบ่มาก็ได้ เอาเอาเงินมาซื้อเครื่องดื่มให้เขากินก็ได้พวกน้ำดื่มพวกน้ำ อัดลมอะไรพวกนี้กาแฟพวกนี้ คนมาก็มา คนละไม้ละมือ เพื่อพัฒนา วัด นี่ กำลังทำงานกัน ฮะ คนไหนเส้นนี้ก็คือคนพันไปมา เยอะ เนี่ยสัญจรไปมาเรื่อยๆบอกคัดใส่เส้นเส้นเป็นเส้นหลัก ของหมู่บ้าน รถเลยสองสายสามสายแยกกันเข้าคนละซอย ซอยนี้ก็มาได้แค่นี้ทางนี้ก็มีผู้หญิงเยอะ มากวาดถนนใหญ่ถนนหลักก็ต้องใช้คนกวาดแต่ผู้หญิงเก็บกวาดเก็บเกี่ยว ครับผม ครับผม อี พี นี้ก็คือขอยุติเพียงแค่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำงานกันขอ ยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่ก็เดี๋ยวครับผมสวัสดีครับ